Day หกนะทุกคนที่โตเกียวก็วันนี้เรามากันที่ Sensoji เป็นวัดที่อยู่แถวอาซากุสะที่อยู่ตรงอาซากุสะนั่นแหละ ก็คือเรามาไหว้พระขอพรกันนะ ที่นี่ก็คือใหญ่แล้วก็ร้อนดี <laughs> วันนี้ร้อนทั้งที่อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกตอนแรกเมื่อวานฉันดูฝนตก แต่ว่าวันนี้แดดร้อนแต่ก็ยังดีกว่าฝนตกทุกคนเพราะว่าถ่ายรูปสวยแล้วก็แบบ lighting ดีเนาะ
It's just another way of saying goodbye.
あ、オッケーオッケー。まずツイストします。で、スクープ。ちょっと緩いかな。ちょっとこういうふうにやって。ちょっともうちょっとタイトにしたよね。そうだね。もうすごい beautiful hair だから、もうツルツルにする。わりかし。Are you okay? 痛くない？ね、オッケーオッケー。じゃあこれで、うん。で、この。ここ、ここ。うん、ちょっとルーズな感じで、これでいい？ OK？ちょっと見
ตรงเออวัด Sensoji ใช่ไหมเราก็แบบเดินไปแล้วก็เจอร้านที่เขาขายปิ่นปักผมอันเนี้ยเป็นลายซากุระมันน่ารักดีก็เลยซื้อมานะอันละแบบประมาณห้าร้อยบาทแต่ว่าเราขอเขาลดเขาแบบไม่ได้ฉันก็เลยแบบโอเคงั้นทำผมให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยคือก็ทำให้ทำผมให้เราด้วยนะเป็นแบบมัดเป็นแบบ bun อะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าเออน่ารักดีคุ้มค่าแต่ว่าผมเราแบบลื่นมากใช่ปะมันก็เลยแบบไม่อยู่แล้วอะ
It's just another way of saying you're right. Another way of saying, another way of saying you're out tonight. It's just another way of saying you know. Just another way of saying you'll go. Another way of saying, another way of saying you're on your own.
แล้วก็เมื่อกี้เราแบบมีไปซื้อพวกของว่าแบบเรียกว่าอะไรชามอะไรต่างๆที่แบบนำโชคไว้ด้วยแล้วก็ก่อนที่จะเดินเข้ามาในวัดใช่ป่ะทุกคนมันจะเป็นแบบเหมือนซอยแบบขายของซึ่งมันจะมีแบบเรียกว่าอะไรเป็น feel แบบที่นั่งอ่ะแล้วมีคนแบบลากเราไปใช่ป่ะอันนั้นน่ะทุกคนตอนแรกเราก็อุ๊ยอยากอยากนั่งอยู่นะแต่ว่าประมาณสองคนสามสี่นาทีประมาณสองพันสามแรงมากก็เลยแบบโอเคพักก่อนเนาะ
It's just another way of saying, another way of playing. It's another way of saying you Never gonna try. Another way of saying there ain't no point complaining. It's another way of saying.
ตรงวัด Sensoji นะทุกคนคือเราออกจากแบบเหมือนไอ้ตรง main part ใช่ไหมแล้วก็เดินลงบันไดด้านซ้ายอะแล้วมันก็จะมีเหมือนเป็น feel แบบเหมือน temple อีกอันหนึ่งเล็กๆคืออยู่ในวัด Sensoji นั่นแหละแล้วคนก็ต่อคิวยาวมากแล้วก็เลยแบบไปต่อคิวแล้วก็นึกว่ามีอะไรใช่ปะซึ่งฉันก็คือต่อคิวมาน่าจะเป็นสิบนาทีสุดท้ายเดินเข้าไปมันก็แบบไม่ได้มีอะไรขึ้นจะมีแบบเรียกว่าอะไรเป็นพระพุทธรูปอะแบบเรียงกันอยู่แต่มันก็มีมีอะไรกั้นใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เขาต่อคิวอะมันคือเหมือนแบบ feel ล่าเอ่อสแตมป์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นคนแบบเรียกว่าอะไรพู่กันแบบเขียนบนหนังสืออะเออก็เคยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่แบบเขาไปหลายๆวัดใช่ไหมเขาก็จะมีหนังสือแล้วก็เอาไปให้เขาแบบเขียนอะไรเงี้ยอันนี้คือที่เราเข้าใจนะทุกคนแล้วเราก็เลยแบบโอเคเห็นว่าเขาทำอะไรแล้วก็เลยแบบเดินออกอะไรเงี้ยนะ
You win, you went and got yourself a new babe. Tell me, what do you have left to say to me? Been wondering, why did we play this game? Now it all seems like a big mistake to me. I got no one but myself left to blame. The way I played it was hopeless. Got disqualified, it's over. You were my queen, you were my everything. Not just a game piece, I put that on everything. Guess I better not go and test my luck again. You're finally free from me, give it a spin.
ตอนนี้เราอยู่ร้านชื่อน่าจะโอโฮเกะหรืออะไรสักอย่างนะทุกคนเป็นแบบโอโกนายามิยากิอะไรสักอย่าง <laughs> โอเคแต่ว่านี่ทุกคนมันเป็นแบบผัดๆอย่างเงี้ยกระทะร้อนแล้วก็ร้านบรรยากาศดีเลยเดี๋ยวชิมแล้วมาบอกว่าอร่อยหรือเปล่านะราคาก็ประมาณอันนี้อันหนึ่งใช่ไหมประมาณพันห้าหรือพันกว่าเยนนะอืมประมาณน่าจะหลายร้อยอยู่อะอืมก็ประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้คือกินไม่เป็นเขาผัดเสร็จก็ไม่รู้ว่าต้องกินเลยไหมหรือว่ายังไงรีวิวร้านเมื่อกี้ที่เพิ่งกินไปนะทุกคนก็คือมีความงงๆฉันกินไม่เป็นแล้วก็แบบมันแฉะๆอะเออแล้วก็รู้สึกว่าแบบกินไปกินมามันเค็มไปเว้ยแบบมัน too much แต่ว่าไอจานที่เขาเอามาเสิร์ฟใช่ปะที่แบบไม่ได้อยู่บนกระทะร้อนอะอันนั้นก็คือรสชาติโอเคอยู่แต่ก็เค็มอยู่ดีแต่ว่าหมายถึงว่ามันพวกซีฟู้ดอะมันสดดีแบบกินคือแบบแทบจะละลายในปากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าอืมอย่างที่บอกว่าถ้ากินไม่เป็นรู้สึกว่าข้ามดีกว่ามีอย่างอื่นอร่อยกว่านี้เยอะในราคานี้อะไรเงี้ยนะทุกคนแต่ว่าทุกคนก็หมายถึงว่าแบบทุกคนในร้านอะคือสั่งเหมือนเรานะสั่งแบบไอ้ best seller อะแทบจะทุกโต๊ะแล้วก็กินเหมือนกันแทบจะทุกโต๊ะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันมันเหลวๆทุกคนมันแบบมันไม่ได้จริงๆ
I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry.
แล้วตอนนี้นะเราก็คือแบบพยายามมาหาจุดถ่ายรูปโตเกียวสกายทรีอันนี้ก็คือมาตรงแบบ pier แต่ว่ามุมเราว่ามันไม่ได้แล้วก็มีแบบ gate กั้นก็เลยเดี๋ยวจะเดินไปสะพานหรืออะไรเงี้ย
I guess you never really know what somebody's gonna do when they get lonely. You found somebody better than me to take care of your insecurities and did it all while leaving me in the dark. I try so hard to be what you need. If you're into the finer things, well, maybe we should let this fall apart.
หลังจากที่เราแบบถ่ายรูปอะไรตรง Sky Tree เสร็จใช่ปะเราก็แบบไปโอโมเตซันโดะเราไม่เคยไปมาก่อนเลย ก็แบบได้ยินชื่อเสียงเลยนะว่าแบบเออแบบมันสวยตรงนี้นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยลองไปดูนะจ๊ะ มันก็จะเป็นแบบ feel ช้อปปิ้งแบรนด์เนมอะทุกคนสอง street ยาวๆไปอะไรเงี้ยแล้วก็ดู clean clean ดูแบบ luxury พอสมควรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ช็อปของแบรนด์เนมต่างๆก็ค่อนข้างใหญ่นะก็จริงๆถ้าใครแบบสายแบรนด์เนมชอบช้อปปิ้งแบรนด์เนมอะไรเงี้ยก็แนะนำนะทุกคนเพราะมีแบรนด์เยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยอืมเราก็แบบเดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แวะ The Little Bakery Tokyo มั้งก็คือร้านเนี้ยเหมือน Justin Bieber กับ Hailey Bieber ก็เคยไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคร้านนี้มัน popular ก็เลยลองไปดูอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ได้โดนัทมาหนึ่งชิ้นแล้วก็กำลังจะกินนะจ๊ะแต่ว่าเอาจริงคือแบบร้านมันก็เล็กๆ แล้วก็แบบไม่ได้มีขนมเยอะแบบขนาดนั้นนะ ส่วนตัวแบบรู้สึกไม่ได้แบบ interested in food อะไรเงี้ย คืออยากไปถ่ายรูปเฉยๆ แต่ว่าฉันก็อยู่ดีเข้าไปซื้อโดนัท เออ ก็เลยแบบโอเคได้โดนัทมากินนะคะ แล้วก็ร้านอ่ะก็น่ารักดีแบบข้างนอกข้างในอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าจะนั่งอ่ะต้องแบบเหมือนสั่งคนละอย่างนะทุกคนไม่งั้นเขาไม่ให้นั่ง เราก็แบบโอเคสั่งมาแค่ชิ้นเดียวแล้วก็แบบถ่ายรูปเสร็จก็แบบเดินไป ซึ่งร้านร้านขนมเนี่ยใช่ไหมทุกคน มันติดกับร้านอุด้งที่ดังมากๆอะไรเงี้ย แล้วตอนที่เราไปอะน่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสามคิวก็แบบเอาเรื่องอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจกิน พอไปเดินเล่นนู่นนี่นั่นต่ออะไรเงี้ย ไปแบบ เอ บี ซี Mart ใช่ไหม แต่ เอ บี ซี Mart อะต้องเป็น เอ บี ซี Grand Stage อะไม่ใช่แบบ เอ บี ซี Mart ธรรมดา เออ เหมือนของมันจะไม่เยอะเท่ามั้ง แต่ส่วนตัวเราไป A Grand Stage เราก็รู้สึกว่าของมันก็มีประมาณนึงแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ แบบ อืม แต่ว่าก็คือได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ แต่ไม่ใช่ของเรา โอเคเนาะ <laughs> เราก็แบบรู้สึกว่ายังไม่ค่อยอยากได้ เอ่อ รองเท้าผ้าใบตอนนี้เท่าไหร่ อืม แล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อืม
Cause I, I, I feel so stupid for falling for you.
คือมันมีพวกร้าน street ร้านอะไรเงี้ย คือร้านเยอะมากทุกคน แล้วก็แบบต้องเข้าไปตามตอกซอกซอยอ่ะ มันจะมีร้านที่เล็กลงใช่ไหมทุกคนมี อ๋อเราแวะเข้า Supreme แต่เราถ่ายมานิดเดียว Supreme คือแบบไม่เหลืออะไรให้ซื้อเลยจ้ะ ไม่เหลือเลยแม้แต่นิด มีแต่แบบของที่แบบไม่ค่อยเท่ไม่ค่อยดีก็เลยแบบไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะทุกคน
I should've listened to my friends when they told me not to. They said you're nothing but a one night stand trip to Candyland. If you get too close, then you might understand. But now my heart's on my sleeve and I'm in too deep. But you're not thinking twice about me. I wrote a message.
ส่วนดินเนอร์วันนี้ใช่ไหม ก็เดินกลับไปร้านอุด้งทุกคนก็จะบอกว่าอร่อยเลย แล้วราคาแบบน่าจะรวมกันแล้วประมาณ สองพัน เยนอะหรือ สองพันห้าร้อย ประมาณ สองพันห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือชามละ สองร้อย คือมันดังมากใช่ไหม แต่ราคามันไม่ได้ overprice อะทุกคน แล้วรสชาติดีจริง เรารู้สึกว่าตัวคาโบนาร่าก็คืออร่อย มันจะคาโบนาร่ามันจะเป็นร้อนๆอะเส้นคือสดมันจะหนึบมาก แล้วก็เราอะไปตอนประมาณหกโมงนะทุกคน แต่ว่ามันมีคิวก่อนหน้าเราอะแค่คนเดียวแบบเหมือนคู่เดียวเองอะอืมก็คือแค่คิวเดียว แล้วเราก็แบบเหมือนยืนรอมาสิบยี่สิบไม่ถึงยี่สิบอะประมาณสิบสิบห้านาทีก็คือได้กินแล้วทุกคนก็คืออร่อยจริง แล้วก็รอคิวไม่นานนะ แต่ว่าคือแบบต้องเลือกเวลาดีๆอะเหมือนพอเรากินเสร็จออกมาใช่ปะคิวก็คือแบบยาวมากแล้วอะอืม อย่างก่อนที่เราจะกินตอนหกโมงอะตอนบ่ายกว่าใช่ปะอันนั้นก็คือคิวยาวอะไรเงี้ย อืม ก็คือ เรียกว่าอะไรกะเวลาที่แบบ <laughs> เออ ไม่ค่อยมีคนจะไปอะไรเงี้ย ก็จะได้กินเร็วนะทุกคน แล้วก็อีกชามหนึ่งอะมันจะเป็นแบบเส้นเย็น เป็นแบบซุปเย็นอะเป็นเนื้อ อันนั้นก็อร่อยดีนะ แต่มันก็จะเค็มๆ แล้วก็มีความแบบเป็นน้ำใสอะคาโบนาร่ามันก็จะแบบครีมครีมมันก็จะคนละ feel แต่ว่าก็คืออร่อยเหมือนกัน แล้วก็ไอตัวเส้นเย็นอะเหมือนเราต้องแบบสั่งเหมือนเพิ่มเนื้อกับไข่เองอะไรเงี้ย เพราะว่าไอตัวเส้นเย็นอะมันก็จะมีแค่เหมือนเอเส้นเส้นอูด้งใช่ไหมกับเอ่อซอสดำอะแค่นั้น อืม ก็แนะนำทุกคนร้านนี้ก็อร่อยดีเหมือนกัน แล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อืม <laughs> ก็เดินไปถึงตรงฮาราจูกุเลย แล้วตรงฮาราจูกุเว้ย มันจะมีคอสเมยักษ์ ซึ่งเราอะดูรีวิวมาใช่ไหม ก็รู้สึกว่าอยากเข้าคอสเม่ แต่ก็คือเหมือนกรณีเข้าไปแล้วคอสเม่เล็กๆ แต่อันเนี้ยมันคือคอสเม่ยักษ์มีสองชั้นตรงฮาราจูกุ ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ work ถ้าใครจะไปช็อปแบบ makeup ใช่ไหม เราว่าสาขานี้ work เหมือนกัน หลังจากนั้นนะเราก็คือกลับบ้านนะทุกคน แล้วก็หน้าบ้านเราอะเหมือนหน้าหน้า hotel เราใช่ไหม ในแบบข้างหน้าแบบตรงซอยนิดนึงอะเดินประมาณร้อยสองร้อยเมตรอะมันจะมีมัตสึโมโตะแล้วเราก็ได้ของมาด้วย ก็แบบ รู้สึกว่าวันนี้กลับบ้านเร็วไปก็เลยแบบเออช็อปซะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อของฝากคนนู้นคนนี้เนาะ ก็ เราอยากได้ไอ้ตัวลิปฟองดูอะเหมือนได้ยินรีวิวมาใช่ไหมแต่ว่าดองกี้ไม่มี ลิปฟองดูเราเคยแบบเหมือนแวะเข้าไปดูอะวันก่อนก็คือเห็นว่ามันมีที่มาซูโมโตะก็เลยวันนี้ไปช็อปมานะแล้วก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ช็อปอันนี้ คือได้มาหลายอย่างเลยจริงๆนี่ เราได้มาอันนี้ประมาณ แปดพัน กว่าเยนใช่ไหม ราคาตกชิ้นละประมาณแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท เพราะเราได้มาประมาณสิบสามชิ้นอะเออ ก็คือชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ก็คือโคตรคุ้มแก ฉันก็เลยแบบ ละลายซับเนาะ คือได้แบบแป้งแป้งตลับเนี้ยที่ของชิเซโดที่เป็น baby อะก็คือดังมาก แล้วราคาตลับละแปดสิบ บาท ลิปฟองดูนี้น่าจะแบบร้อยกว่าบาทนะทุกคน แล้วก็ซื้อไอ้ตัวแบบเหมือนสเปรย์ผม แล้วก็แบบเหมือนโฟม เหมือน heat protecting ผมอะไรสักอย่างอะทุกคน ซื้ออันนี้มาด้วยสองอัน ซึ่งขวด เนี้ยถูกมาก แล้วก็มีแปรงโรซี่โรซ่าอะไรเงี้ย เหมือนก่อนวันนี้ไปคอสเมมาใช่ไหม ก็เห็นว่าแบบ section มันใหญ่มาก แล้วก็ดูน่าซื้อก็เลยแบบโอเคมาซื้อที่มาซูโมโตะ ราคาก็น่าจะพอๆกันหรือเท่ากันเลยนะ หรืออาจจะถูกกว่าที่นี่ อืม แล้วก็คือเราแบบเหมือนพวกสเปรย์ผมอะรู้สึกว่าที่เมืองไทย option มันน้อย แล้วก็แบบ เหมือนส่วนมากก็อาจเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นหรือเปล่า ถ้าแบบเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นมันก็จะแพง เพราะก่อนอันนี้เราไปดูมาแล้วใช่ไหมที่ไทยอะ เออ ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้พวกสเปรย์ผม ก็ที่นี่มี แล้วราคาก็คือดีมากก็เลยจัดมาเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวันนี้ ก็เป็น feel แบบช้อปปิ้งเดินเล่นอะไรเงี้ย ไปในย่านที่เรายังไม่ได้ไป